สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่ ในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร โดยใช้พื้นที่ภายในพระราชวังสวนจิตรลดา พระองค์ทรงใช้พื้นที่แห่งนี้ในการศึกษาทดลองและวิจัย เพื่อนำผลมาประยุกต์ใช้เป็นแบบอย่างแก่ประชาชน พร้อมทั้งทรงใช้ทรัพย์สินส่วนพระองค์ก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็ก เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
ลักษณะโครงการและตัวอย่าง แบ่งออกเป็นสองลักษณะ หนึ่ง แบบกึ่งธุรกิจ และ สอง แบบไม่ใช่ธุรกิจ ส่วนวัตถุประสงค์หลัก หนึ่ง เป็นโครงการศึกษาทดลอง สอง เป็นโครงการตัวอย่าง และ สาม เป็นโครงการที่ไม่หวังผลกำไร กิจกรรมสำคัญของโครงการ การเลี้ยงโคนมและผลิตภัณฑ์นม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมนมไทย สอง การทดลองเพาะปลูกพืชสวนและพืชพลังงาน สาม การผลิตแปรรูป เช่น น้ำผลไม้ แยม น้ำผึ้ง สี่ งานวิจัยพลังงานทดแทน เช่น แก๊สโซฮอล์ เอทานอล การเลี้ยงโคนมและผลิตภัณฑ์นม โรงโคนมสวนจิตรลดา เริ่มจากปี พ ศ สองพันห้าร้อยห้า ได้มีบริษัทและหน่วยงาน ถวายโคหกตัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับสร้างโรงงานโคนมในบริเวณสวนจิตรลดา ต่อมาแม่โคตกลูกและเริ่มทำการรีดนม น้ำนมที่เหลือจากการแบ่งให้ลูกโคกิน ได้ไปจำหน่ายแก่บุคคลภายนอกและโรงเรียนต่างๆในละแวกใกล้เคียง ศูนย์รวมนมสวนจิตรลดา รับนมดิบจากสหกรณ์โคนมหนองโพ และโรงโคนมสวนจิตรลดา เพื่อผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์จำหน่ายให้กับสมาชิกและโรงเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพ และยังนำรายได้ไปช่วยสนับสนุนการดำเนินกิจการของโรงนมผงสวนดุสิตพาสเจอร์ไรซ์ ที่ผลิตในโครงการมีบรรจุสองแบบ คือแบบถุงและแบบขวด
โรงนมผงสวนดุสิตตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เนื่องจากเกิดภาวะนมสดล้นตลาดสมาชิกผู้เลี้ยงโคนมจึงได้ทูลเกล้าถวายฎีกาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงช่วยเหลือ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงนมผงขนาดย่อมขึ้นเพื่อผลิตนมผงเป็นการแก้ปัญหานมสดล้นตลาด เป็นการส่งเสริมโภชนาการแก่ผู้บริโภค และเพื่อเป็นการแนะนำการผลิตนมเม็ดขึ้นในประเทศ ปัจจุบันสามารถผลิตนมเม็ดได้วันละ เจ็ดพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ซองต่อวันมีทั้งสิ้น สาม รส คือรสหวาน รสกาแฟ และรสช็อกโกแลต ซึ่งได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง
เครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ในปี พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด สถาบันการศึกษา และบริษัทเอกชนเยอรมัน ได้ร่วมน้อมเกล้าถวายเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้อบผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ เช่น เมล็ดธัญพืช เมล็ดถั่ว ผัก ผลไม้ พืชสมุนไพร ผลิตภัณฑ์เนื้อ และผลิตภัณฑ์ประมง และเป็นเครื่องต้นแบบให้เกษตรกรที่ทำอุตสาหกรรมกล้วยตากอบแห้งนำไปเป็นต้นแบบในการผลิต เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช โครงการนี้เริ่มเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อเก็บรักษาพันธุ์พืชที่หายาก และเป็นการขยายพันธุ์พืชไม่ให้กลายพันธุ์ ในห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ประกอบด้วยส่วนสำคัญ คือ ห้องเตรียมอาหาร ห้องถ่ายเนื้อเยื่อ และห้องเลี้ยงเนื้อเยื่อ พืชเป้าหมายของโครงการคือ สมอไทย ขนุน พุดซ้อน มณฑา และยี่หุบ ห้องควบคุมการผลิต ห้องควบคุมคุณภาพผลผลิต ห้องควบคุมคุณภาพผลผลิต มีหน้าที่ในการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอและเป็นไปตามมาตรฐานกำหนดไว้